มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะสำหรับสาวแต้วณฐพรนะคะโอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้จริงๆว่าล่าสุดเนี่ยกับการคบหากับไฮโซณัยนะคะก็จะเห็นความหวานแหววพากันไปกินข้าวทำกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลยแต่ล่าสุดค่ะที่มีการลงรูปครบรอบสิบเดือนคนบอกว่าหวานมากๆจริงๆยังไงคะกับความรักครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกับสาวแต้วค่ะ
ค่ะ ก็
อะ
ก็ค่ะ เดี๋ยวนี้เวลามันผ่านไปเร็วอะก็เลยต้องนับบ่อยๆหน่อย
อาหลายคนบอกว่า anniversary ใช้กับหนึ่งปีหรือเปล่าแต่เรานี่คือหลายๆเออเดือนเลย
หวานขนาดไหนครับวันนั้น
คือในความรู้สึกแต้วรู้สึกว่าแบบเราชชีวิตเราก็แบบเราก็อยู่กับตรงเนี้ย คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีเดือนไหนอีกหรือเปล่า เราก็ happy วันนี้เราก็แชร์วันนี้แค่เนี้ยไม่ได้คิดอะไรมาก
แล้ววันนั้นไปทำอะไรกันเป็นพิเศษไหมครับแบบดินเนอร์หรืออะไร
อ๋อก็ทานข้าวกับเพื่อนๆหลายๆคนค่ะ
อืม
แต่ว่าเขามีมีของขวัญไหมอ่ามีของขวัญอะไรให้
ก็มี
อะไรนะคะ
กันไหมมีของขวัญอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
อา
ใช่ค่ะ ก็ดีนะคะ ก็เหมือนก็ดูแลกันหมายถึงว่าก็ถามไถ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราหวานไหมครับคู่เรา
ก็ไม่มั้งคะ ก็อ่านนะก็ก็บางทีก็เหมือนเขาก็คอยเตือนเรานะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออแต่ว่าเราก็คอย weight แหละ เพราะว่าคือคนรอบรอบตัวก็เขาก็เป็นห่วงไม่ว่าจะแบบคนในอินอินเทอร์เน็ตหรือว่าที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแต้วรู้ว่าแต้วแบบเอ่อทำอะไรอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต้วก็แต้วก็อ่านนะแต่ว่าแต้วก็ไม่ได้แบบเอ่อเอามา take อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนบางบางทีก็สะกิดเตือนเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งหลายคนเห็น
ก็ไม่ไม่รู้ว่าเพราะด้วยด้วยอะไรค่ะอาจจะด้วยที่เราแบบดูแลตัวเองด้วยอันนี้อันนี้แบบคิดเองอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการทานการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น่าจะทำให้มีภูมิคุ้มกันโชคด้วยบาปบุญอะไรต่างๆดีค่ะก็ออกกำลังกายแบบแต้วค่ะจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะคือมันก็แต้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่มันก็เข้ามาแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงที่เราทำไม่ว่าจะสิ่งที่ควรหรือไม่ควรเราก็ต้องรับเขาเรียกอะไรผลลัพธ์ของการกระทำเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันให้มันแก้ไขสถานการณ์แต่ละอย่างของเราไปในแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้แบบรู้สึกว่ากดดันตัวเองหรืออะไรค่ะใช่ก็ค่อนข้างติดค่ะ
ค่ะ
อ่าก็อาจจะ social detox ใช่ไหม
ใช่คือมันมันเหมือนมันก็มันยังเป็นก้ำกึ่งเพราะว่ามันก็คือเหมือนอาชีพเราด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็หา balance ยากเหมือนกัน
อยากได้ความ
ใช่ค่ะก็ก็เนี่ยแหละค่ะก็มันก็เป็นบทเรียนของเราใช่
ก็ต้องมีความสุขให้ได้ในทุกวันนะคะ เป็นมุมมองความคิดของสาวแต้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยความสุขมันทำให้เวลาของเขาเนี่ยผ่านไปรวดเร็ว เพราะฉะนั้นแล้วไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่วันเนี่ยประมาณนี้คำพูดเขาหมายถึงแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
<laughs>
โมเมนต์มันมีความสุขตอนนี้ก็จำเป็นจะต้องลงแบบนี้นะคะ
เออ
แล้วก็คนมองเกี่ยวกับนะคะเรื่องของเอ่อการออกกำลังกายอะไรต่างๆเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นผลดีเพราะว่าโควิดที่ผ่านมาทำให้สาวแต้วแบบว่าข้ามผ่านช่วงโควิดมาได้เพราะว่าสุขภาพร่างกายเขาแข็งแรง
ค่ะ อืม ก็จริงก็จริงนะ
ใช
ที่บอกว่า
่นะคะ
ยังต้องแบบช่วงกักตัวอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะว่าแต้วเขาเหมือนว่าเป็นเจ้าแม่อะไรนะที่รอดโควิดเหมือนจะแบบหวุดหวิดว่าจะติดโควิดไหมขนาดไปตอนนั้นใกล้ได้เจประตูมอ่ะ
ใช่
ก็ยังไม่ติดเลยอ่ะเออ
ใช่ แล้วก็มีคนเอารูปแบบว่าสาวแต้วไปทำเป็นของขลังต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอ๊ยของขำอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะยังไงก็ต้องบอกว่าไปออกกำลังกายก็ดี
ค่ะ เออ <laughs> อืมนะเออ
เพราะว่าเห็นจากออร่าของสาวแต้วนะ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงจิตใจก็แข็งแรง
พี่ตังโง่ใช่พี่ตังโง่คือต้องบอกว่าคนที่ออกกำลังกายมันดีจริงๆนะมันแบบว่ามันคือมันมันเห็นจากแบบว่าเหมือนคนระหว่างคนออกกำลังกายกับคนไม่ออกกำลังกายคนออกกำลังกายเดินมาเขาจะแบบดูเปล่งปลั่งดูแบบเฮ้ยกระชุ่มกระชวยฉันจะแบบว่าดู
อืม แตกต่างเลยนะ
fresh อะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่แบบว่าไม่ออกกำลังกายกินเยอะนอนดึกเหมือนเราเหมือนเหมือนหนูนะเดินมาก็จะโอ้ยง่วงจังโอ้ยง่วงจังอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะ
อ๋อ เอ อไม่แบบมันไม่มี energy
นะสนับสนุนให้คนออกกำลังกายดีกว่านะคะ